นั่นไง <laughs> สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับเกม PUBG Mobile และใช่แล้วนะครับ วันนี้ก็มีของใหม่อีกแล้ว เซต4กุมารที่ไม่ได้มา 4 ชุดแต่มาเป็น 3 ชุดแทนนะครับ แต่ที่เด่นกว่านั้นก็คือเป็น 3 ชุดที่มีลูกเล่น ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมขอพูดถึงกิจกรรมณตอนนี้ก่อนนะครับ Happy Rainy Sale ก็เป็นการ collab ระหว่างนู่นนะฮะ เห็นโลโก้ใช่ไหมก็น่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดผมพูดออกไปปุ๊บ ผมก็จะปลิวทันทีในช่องทางบางช่องทางนะ กิจกรรมนี้เข้าร่วมฟรี เพียงแค่เพื่อนๆทำ Daily Mission หรือภารกิจรายวันตรงนี้นะครับ รับตัวถุงฟ้านี้ไปสะสมให้ได้เยอะๆ เราก็สามารถมาแลกของฟรีตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวชุด ตัวคูปองลด หรือแม้กระทั่งตัวตั๋วคลาสสิกก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้เลย ยิ่งทำเยอะยิ่งได้รับส่วนลดเยอะ และชุดพวกนี้นั้นก็เป็นชุดที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ และถ้าเพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ Redpotion ร้านบริการเติมเกมมือถือสุดคุ้ม สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น นอกเหนือจากนี้ทางร้านเองก็ยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้ หรือดูที่ใต้คลิปของผมได้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆด้วยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่ออีแต่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็คือตัว Draconic Power อย่างที่ผมบอกไปเป็นเหมือน4กุมารแต่มาในเวอร์ชัน3 เซตแต่เพิ่มเติมคือมีลูกเล่นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นสังเกตเลยหลอดข้างบนนะครับที่มันเป็นรูปสายฟ้า ตามที่ผมเข้าใจนะครับทุกๆ ครั้งที่เราได้ของแดงหรือได้ชิ้นส่วนที่มันมีรูปสายฟ้านี้นะครับหลอดนี้ก็จะค่อยๆเต็มไปเรื่อยๆ และเมื่อเราทำครบจนถึงจุดๆนั้นเมื่อไหร่เราก็จะปลดล็อกของนั้นๆนะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นหัวทั้ง 3 รูปแบบที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ไอ้พวกเนี้ยก็จะเปลี่ยนสีเนาะก็น่าสนใจแหละน่าสนใจน่าสนใจมากมันจะดูเท่และแพงมากๆนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้ดูแพงหรอกแต่มันแพงจริงๆ และรางวัลใหญ่สุดเมื่อเพื่อนๆสะสมครบทั้ง 15 สายฟ้าหรือครบทุกชุดจริงๆนะครับมันก็จะได้ทางด้านของตัว emote นี้ ที่ผมคาดว่าน่าจะทำให้เพื่อนๆสามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์เขียวตัวนี้ได้นะครับเหมือนใส่ชุดเข้ามาเลย อันนี้น่าสนใจมากไม่แน่ใจว่าในเกมเป็นยังไงอะไรยังไงนะผมยังไม่ได้ทดลองนะครับใครที่รู้แล้วก็สามารถพิมพ์บอกได้นะอันนี้ผมอยากรู้เหมือนกัน เอาจริงนะจากใจนะไม่ค่อยอยากสุ่มเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะแต่ผมกลัวว่าผมจะหมดเยอะมากๆแต่ที่แน่ๆนะครับก็คือเหมือนทางด้านของชุดกุมารเก่าๆเนาะก็จะมีตัวการันตีด้านข้างด้วยนะครับทุกๆ 1,000 คะแนน100 คะแนนเราก็จะได้รับการันตีตรงนี้เนาะอันนี้คือ คูปองนะเนี่ยทุกๆการสุ่ม10 ครั้งเราจะได้คูปองตรงนี้นะครับอันนี้น่าสนใจ แต่เสียดายที่มันไม่สามารถแลกแบบคูปองได้แล้วเนาะเมื่อก่อนเราสามารถเอาเหรียญเสื้อผ้ามาแลกคูปองได้ใครที่แบบมีเยอะๆอะไรเงี้ย อันนั้นคือดีมากเลยนะ เพราะตอนนั้นคือผมสามารถแลกจนแบบได้การันตีชุดแดงจริงๆอ่ะอันนี้คือเราได้อีกคูปองหนึ่งแล้วเนาะบวก 20 คะแนนให้กับตัวกล่องแดงนะครับเมื่อเราทำการสุ่มครบไปทีละ600 UC เลยแล้วกันสักหน่อยสักหน่อยพอเป็นพิธีแล้วกันพอเป็นพิธีพอเป็นพิธี สักหน่อย ถ้าแบบมันดูไม่ดีก็พอเหอะจริงๆ แต่ถามว่าชุดสวยไหมผมก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะก็ spoil มาค่อนข้างเยอะแล้วแหละ แต่ถามว่าอยากได้อะไรไหม น่าจะเครื่องร่อนนะครับ smoke ก็ดีแต่เครื่องร่อนดูน่าสนใจมากกว่า ลอง skip ไปเลยละกัน ลองแบบ skip สักรอบสองรอบแล้วกันอ่ะ skip โอเคแค่หนึ่งนะ ขอดูราคาของแรกก่อน โอ้ โอ้ อันนี้น่าสนใจ แบบลดราคา น่าสนใจดีดิ เออ เอาสัก 180 เหรียญหรือ 84 เหรียญ ก็สามารถได้ของแดงแล้ว1ชิ้นแน่ๆอ๋อ เอ้ย ได้กระทะ โอเค แต่ได้เหรียญน้อยมาก อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตึ๊ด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 แต่จริงๆนะ ผมไม่ค่อยชอบเพลง background ของตัวสี่กุมารเลย คือไม่ใช่ไม่ชอบเพลงนะ เพลงมันดี แต่แค่ว่าตอนเอามาตัดคลิป มันทำให้ตัดยากอะ่ะ เพราะเสียงแม่งแทรกเข้ามาจริงๆก็ปิดเสียงได้แหละ แต่พอปิดเสียงปุ๊บก็คือ เท่ากับว่าปิดเสียงตอนเปิดกล่องไปด้วย skip แบบทีเผลอสักหน่อยอู้โอเค smoke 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 น่ารักนะ ดูกวนๆดี ถึงตอนนี้ก็เสียเยอะไปแล้วแหละ ก็เกือบ1,000แล้วนะ ตอนเนี้ยหรือจริงๆ1,000แล้วด้วยซ้ำมั้งเนี่ย ไม่อยากนึกถึงราคาเลย แม่งเอ๋ย <laughs> ไม่น่านึกเลยรู้สึกเศร้าเลยบุฟเฟ่ดีๆได้เลยนะเนี่ย แย่จัง โอเค 90 แล้ว อันนี้ผมสามารถแลกหัวได้แล้วแน่ๆนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแลกหัวให้ดูกันดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง มันจะแบบสุ่มให้ดูเลยไหม หรือว่ามันเด้งขึ้นมาเลย อ๋อ มันให้เลือกเลยนี่ว่า อ๋อ เลือกได้เลย ถ้าให้ผมแนะนำนะ ใครที่อยากจะมาสอยตรงนี้เยอะๆจริงๆนะครับ แนะนำให้สุ่มไปก่อนและเหลือกล่องอันเนี้ยเป็นหัวสุดท้ายหรือตัวสุดท้ายจะดีกว่าเพราะเราสามารถเลือกได้ ไม่งั้นถ้าเกิดเราแลกไปก่อน แล้วเราสุ่มได้มาปุ๊บ ก็เท่ากับว่าเราแลกแบบเสียเปล่า เท่านั้นยังไม่พอถ้าเกิดเราต้องการชิ้นที่เราขาดอยู่ 600 เหรียญจ้า โคตรแพง งั้นเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันขอเก็บไว้ก่อนเพื่อผมกลับมาสุ่มไง ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับตัว 4 กุมารไดโนเสาร์นะวันนี้ก็ก่อนจบคลิป 10 UC ให้หมดสักหน่อยดีกว่าเผื่อได้อะไรน่าสนใจแบบครั้งก่อนที่จริงๆก็ไม่ได้อยากได้แต่ก็ได้มาอะไรก็โอเคก็โอเค โชคดีในสิ่งที่ไม่ได้อยากได้ เจ๋งไปเลย นั่นไง <laughs> ว้าวต้องอย่างงี้โอ้ยังไม่มีด้วย รู้สึกดีจัง <coughs> เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะกล่องคลาสสิก100 ตัวเพราะผมอยากได้หน้ากากเพื่อนๆว่าไงถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าน่าสนใจเดี๋ยวผมจะสุ่ม100 กล่องอีกรอบกับไอเซตนี้